มันมันอ้วนพีคสุดประมาณเก้าเก้าสิบห้าใช่ไหม
เก้า เออเก้าห้า
เราเริ่มเหนื่อยไงทำอะไรมันก็เหนื่อยแล้วแบบเวลาเรานอนเราก็นอนใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องกดหน้าลงมาใช่ไหมแล้วเหมือนตรงนั้นอะ
เออ เหมือนโดนบีบคอ
เนื้อ เนื้อมันเยอะไปหมดกูกลัวตายแค่นั้นแหละแรงบันดาลใจคือกูกลัวตาย
เออ สวัสดีครับ ผมชื่อเท่ครับ และที่นี่ เท่ครับ
Let's get money, motherfucker, get money. Get
Get money, motherfucker.
เอ้ยถ่ายแล้ว
อ่ะ ว่าไงพี่
ทำอะไรอะ
ก็วันนี้จะมาทำคลิปคลิปหนึ่งอ่ะเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก ได้ไหม เหลือให้พี่เป็นแบบด้วยดีกว่า
กูเหรอ
เออ
ใครเขาจะดูวะ
ลองดูเผื่อมีคนมาดูนะ ลองหน่อยลองหน่อยโอเคปะ
จัดไปดิ
เคยลง teaser ไปแล้วมันก็ต้องก็ต้องพี่แล้วแหละ พี่โจ้เดอะฟิตเนส เคยแข่งลดน้ำหนักได้ที่สามด้วยนะครับ ไปไปดูกันเลยดีกว่า
Let's get money, motherfucker, get money. Get money, motherfucker, get money. Let's get money, motherfucker, get money.
เท่ครับ
Yeah, yeah. <laughs> M D, J P B. It's only right, baby. Yeah.
ทำไมตัดสินใจเข้ามาในฟิตเนส
เหมือนตอนนั้นก็คืออ้วนไง
เออ
น้ำหนักแบบเก้าสิบกว่า
ไม่แต่ผมก็เห็นพี่วิ่งมาตลอดนะหลายเดือนมากเลยนะ
ใช่มันก็ก็คือมันมีความรู้แค่เรื่องวิ่งอะเล่นเวทอะไรมันก็เล่นไม่เป็นอะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เออ แล้วก็ตัดสินใจใช้เทรนเนอร์
ใช่ก็เหมือนอยากแบบอยากอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างอะ เหมือนวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันก็แบบ
เออ
มันเจ็บเข่าไง ใช่ปะคนใน
อ๋อพี่พี่หนักเท่าไหร่นะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นน่าจะประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบ
แล้วมึงก็รู้ว่ากูวิ่งเร็วด้วยใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ
ก็น้ำหนักขนาดนั้นก็ก็ก็น่าเจ็บอยู่
เออมันก็กดกดกดไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ จำได้ที่พี่เข้ามาครั้งแรกอะผมถามพี่ว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าก่อนจะ train อะพี่บอกว่าเจ็บเข่า แล้วก็ยังชอบวิ่ง
ใช่
sprint ชอบวิ่งกระแทก
ใช่
ผมจำได้แนะนำพี่คือ ต้องไปปั่นจักรยานก่อน
To these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot be me, so I call them my.
แล้วแรงบันดาลใจจริงๆอะพี่
ไม่เหมือนตอนนั้นอะ
เออ
เหมือนกับ เราเริ่มเหนื่อยอะทำอะไรมันก็เหนื่อยแล้วแบบ เหมือนตอนนอนมันมีอยู่พักหนึ่งช่วงหนึ่งมันแบบ เวลาเรานอนเราก็นอนใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องกดหน้าลงมาใช่ไหมแล้วเหมือนตรงนั้นอะเนื้อ
เออ เหมือนโดนบีบคอ
เนื้อมันเยอะไปหมดแล้วมันเหมือนโดนบีบคอตลอดเวลาแล้วเหมือนแบบ
กูจะเห็นภาพเลย
เออ
นึกว่าผีอำ
กูกลัวตายแค่นั้นแหละแรงบันดาลใจคือกูกลัวตาย
เออ ก็ว่าทำไมเข้ามาใช้เทรนเนอร์ก็ยอมจ่ายด้วยวะเออ
มันก็มันก็คุ้มอะ
กับกับการไม่ตาย
เออกับการที่กูไม่ตายเนี่ย
เออ เอาจริงวันแรกที่ผมเริ่ม train พี่โจ้นะ ผมเน้นไปที่ท่าออกกำลังกายอย่างเดียวเลยเพราะว่าพี่โจ้อะวิ่งมาสักระยะแล้วผมผมเห็นพี่โจ้วิ่งมาน่าจะ ประมาณกี่เดือนสองสามเดือนปะ
ถาม
สามเดือน ก่อนจะมา train กับผมนะแต่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่ผมเห็นอยู่บ่อยๆก็คุ้นหน้าแล้ว วันแรกที่ผมเริ่ม train จริงๆอ่ะผมไม่ได้มองไปที่เรื่องอาหารก่อนเลยผมเน้นแค่เรื่องท่าออกกำลังกายเน้นเรื่อง weight training นะครับ สร้างกล้ามเนื้อ เพราะว่าคนที่วิ่งส่วนมากอ่ะถ้าไม่เล่น weight training มามาก่อนหรือว่าเล่นควบคู่กันมา กล้ามเนื้อจะค่อนข้างน้อยเป็นส่วนมากเลยนะอันนี้พูดถึงส่วนมากเลย กล้ามเนื้อจะน้อยเพราะว่าไม่ได้เน้นเรื่อง weight ไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อจะวิ่งอย่างเดียวเพื่อให้น้ำหนักลงแต่คนที่ต้องการลดน้ำหนักอ่ะ ควรจะต้องมีกล้ามเนื้อซึ่งยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะยิ่งดีนะครับการลดน้ำหนักจะทำให้เร็ว แล้วก็ลดด้วยหุ่นที่เหมาะสมอ่ะ
ก็คือยิ่งมีกล้ามยิ่ง burn เร็ว
ใช่ เหมือนเรามีเตาเผาอยู่เตาหนึ่ง
อ๋อ
ถ้ากล้ามเนื้อเยอะเปรียบเหมือนเตาเผาที่ใหญ่แล้วเราสามารถ burning หรือว่าเผาสิ่งที่เราไม่ต้องการเก็บไว้อะได้เร็ว
อ่า
ก็ บางคนคิดว่าเล่น weight training จะยิ่งทำให้อ้วนนะไม่นะครับมันขึ้นอยู่กับโปรแกรมแล้วก็ อาจจะมองเรื่องอาหารนิดหน่อยแต่ผมไม่อยากให้ซีเรียสมากเน้นอย่างแรกเลยคือกินโปรตีนให้ถึงนะครับ ออกกำลังกายมากต้องกินโปรตีนมากไม่รู้จะกะยังไงง่ายๆเลยน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกินโปรตีนหนึ่งกรัมนะครับ แค่นี้ก่อนเลยนอกนั้นก็จะเหลือแค่เรื่องระยะเวลาถ้าทำมากพอยังไงก็ลด
แต่ตอน ไอช่วงเดือนแรกนี่มันแบบ มันเหนื่อยมากเลยนะ
เหนื่อยเพราะว่ามันมีเรื่องระบบหายใจปอดหัวใจสำคัญอย่างพี่โจ้ขนาดฝึกวิ่งมาสักพักหนึ่งอ่ะพอมาเปลี่ยนโปรแกรมใหม่อ่ะก็ยังเหนื่อยเพราะร่างกายใช่เพราะร่างกายไม่ชินแล้วก็ไม่เคยฝึกแบบกล้ามเนื้อมาก่อนก็ทำให้อาจจะเหนื่อยมากๆสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือฝึกวิ่งด้วยถ้าคนมาเริ่มออกกายใหม่ๆไม่ได้ฝึกวิ่งมาก่อนนะครับ
เออ อืม เหนื่อยมาก
แรกๆมาจะเล่นอะไรไม่ค่อยได้เลย ก็จะต้อง
อุ้ยเล่นไม่ได้จริงๆครับผม
แป๊บเดียวก็เหมือน
เหมือนตายเออเหมือนคนตายไปแล้วอะ
น่าจะมืดนะ เออ ขาดอากาศหายใจ ผมก็จะบอกพี่โจ้ตั้งแต่แรกเลยว่า ก็ผมขอเดือนที่สามน้ำหนักพี่จะลงประมาณ เจ็ดแปด โล ผมก็บอกคร่าวๆประมาณนั้น ที่ผมกล้า confirm เพราะว่าก็คือส่วนมากทำมาละ เดือนที่สามเนี่ย เปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืมแต่มันเปลี่ยนประมาณเดือนที่สามจริงๆเพราะว่าเดือนสองเดือนแรกมันแบบ
ทำอะไรไม่ได้เลยก็ฝึก
มัน
อย่างเดียว
เออมันเหมือน
ถ้า
เหมือนเขาโรงเรียนใหม่อ่ะ
อ่า
เออมันต้องปูพื้นฐานก่อนใช่
ก็ต้องปรับตัวก่อน ใช่ ก็ คนที่ลดน้ำหนักอะอย่ารีบ ลองดูว่าหนึ่งเดือนแรกอะฝึกท่าออกกำลังกายที่ถูกต้องนะ ถ้าคนไม่ใช้เทรนเนอร์ก็หาข้อมูลแล้วก็ฝึก แล้วก็ ไปดูข้อมูลว่าการโฟกัสกล้ามเนื้อท่าไหนได้ส่วนไหน เวลาเล่นก็ต้องโฟกัสแล้ว feel ส่วนนั้นนะครับสำคัญคือ basic ง่ายๆเลย แล้วพอเดือนที่สามนะ ผมให้พี่โจเล่นหนักมาก เพราะผมบอกพี่โจไว้ว่าเดือนสามผมจะ confirm เรื่องน้ำหนักให้ว่าอย่างต่ำต้องประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล แต่เดือนสองเดือนแรกของพี่โจไม่ค่อยขยับ เพราะผมนึกไว้แล้วว่าไม่ขยับผมไม่ได้ให้พี่โจเล่นหนักเลย เน้นฝึกแต่ท่า แล้วก็เน้นฝึกการหายใจอย่างเดียว ก็พอเดือนสามผมเลยจัดเต็มเลย พาเล่นหนักทุกส่วน squat นี่บางที โอ้โห เท่าเทรนเนอร์อะ
แต่คอร์สแต่คอร์สบอกเลยว่าทำแล้วก็เดินไม่ได้อืม
<laughs> เดินลงบันไดเป็นไงนะ
เดินลงบันไดก็คือตก
<laughs> ตกบันได
เออ
แต่อันนี้ผม ไม่ได้ใช้กับทุกคนนะ ผมจะประเมินแล้วว่าความแข็งแรงใครพร้อม อย่างพี่โจเนี่ย พร้อมแล้วเดือนสองเดือนแรกปรับท่าได้ เคยวิ่งมาด้วยขามีความแข็งแรงอยู่ แต่ต้องเน้นเล่นท่าขาให้ถูกต้องนะไม่งั้นมีปัญหาเรื่องเข่าอยู่ ผมก็ระวังตลอด แล้วก็ test ดูว่าไหวแค่ไหน กลายเป็นรู้สึกเล่นได้หนักก็เลยจัดเต็มเลย
โอ้แต่แต่หนักจริงเนาะ
เออเล่นได้น้ำหนักเกือบเท่าเทรนเนอร์อะ ก็อย่างหนึ่งที่พี่โจ้ลดน้ำหนักได้ หรือลูกค้าผมทุกคนที่ลดได้นะ เพราะต่อยมวย ผมบอกเลยว่าต่อยมวยเนี่ยจำเป็นมาก ใครไม่เคยเล่นต้องลองหายิมหรือค่ายมวยเล่นในใกล้บ้านนะ เหมาะกับการลดน้ำหนักมาก แต่ถ้าจะให้ หุ่นออกมาแบบ perfect ที่สุดอะ จะต้องเล่น weight training ควบคู่ด้วย ถ้าไปต่อยมวยอย่างเดียวก็กล้ามเนื้อก็อาจจะน้อย
อืม
เพราะโปรแกรมมวยไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นเน้นในเรื่อง burning สร้างความแข็งแรงมากกว่า
แต่ต่อยมวยมัน
เป็นไง
มันมันช่วยนะ
ใหม่สำหรับพี่ด้วยใช่ไหมที่ผมแนะนำไปตอนแรก
มัน ก็ไม่เคยทำเลยอะ
เออแล้วก็
แต่มวยแรกๆก็เหมือนกับเวทแหละมันเหนื่อย
โหก็ก็ก็เหนื่อยแล้วก็ยากด้วย
แรกๆอะเออ มันมันหายใจไม่ทันนะมวยอะ
ปรับนานอ่ะเออ
หนึ่งเดือนสองเดือนเหมือนเดิมอะอย่างที่บอกก็คือเดือนที่สามคือสำคัญสุด
ใช่ เน้นเน้น อ่า
เออ
มันก็เข้าล็อกนะสามเดือนนะ
ใช่ สามเดือนมันเหมือนมันจะลงพอดีแล้วมันก็
เดือนสามเห็นการเปลี่ยนแปลง
ทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วอะ
แต่ก็เช็คเรื่องอาการบาดเจ็บกันนิดนึงครับครูก็จะต้องแนะนำอยู่แล้วว่าการบาดเจ็บการป้องกันการบาดเจ็บนะก็ต้องระวังด้วยนิดนึง โอเค
อืม
เออ ก็จริงๆคลิปนี้ผมตั้งใจ เอาพี่โจ้มาเป็นแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักนะฮะถ้าใครกำลังหาแรงบันดาลใจอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรูปได้เลยว่ารูปที่ถ่ายกันรูปแรกก็คือเป็นสถานที่เดียวกัน แล้วก็รูปจริงที่เริ่มถ่ายตรงนั้น before after ก็ตรงนั้น ก็ อันนี้ไม่ใช่ดึงรูปเก่าเมื่อสิบ ยี่สิบ ปีก่อนนะแต่เปลี่ยนแปลงได้ผมก็ยังอึ้งในตัวพี่โจ้นะก็ หลายๆอย่างอ่ะด้วยระเบียบวินัยแล้วก็วิธีการการเล่นรูปแบบใหม่ๆหลายๆอย่างรวมๆกันนะ ก็ทำได้
แต่แต่จะบอกว่าระเบียบ ระเบียบมันสำคัญสุดเลยนะ
ใช่ไหม
เออระเบียบในการออกอ่ะคือเรามันเราต้องเหมือนกับว่าเราต้องทำเป็นประจำ
อ่า อืม
เหมือนถ้าเรากินบุฟเฟ่อะไรมาเรากินได้แต่เราต้องเอามาเอาออกด้วยเออ
ใช่ มันจะทำให้มีความพอดีอ่ะ
พอดีไม่ซีเรียสเกินไป
ถ้าเกิดว่าซีเรียสเครียดมากโอ้โหลดน้ำหนักเซ็งละ
อืม เออ
น่าเบื่อเดี๋ยวก็ตะบะแตกเอออ่ะแล้วก็ที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมา
มันมันจะไม่อยากทำ
คือ ผมตั้งใจจะ ลงท่าออกกายหรือว่าคลิปออกกายต่างๆที่ผมเล่นหรือว่าวิธีการที่จะทำให้ คนเอาไปปรับใช้ได้ในการลดน้ำหนักในการเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็หรือว่าแสดงความคิดเห็นมาก็ได้ว่าอยากให้เน้นสอนเรื่องอะไรขั้นตอนรายละเอียดในการลดน้ำหนักของพี่โจ้จริงๆนะแต่ละขั้นตอนเดี๋ยวผมจะไปทำในคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้ผมเอามาเล่าคร่าวๆให้ดูก่อนนะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปฝากติดตามด้วยผมจะลงในช่อง TEY CLUB เนี่ยครับเพื่อให้เอาไปปรับใช้หรือว่าเอาไปลองใช้หรือสอบถามเข้ามาก็ได้นะมีอะไรอยากจะฝากคนที่ลดน้ำหนักไหม
ก็นั่นก็นั่นแหละก็หนึ่งสองเดือนแรกก็อย่าเพิ่งไป
อืม
อย่าเพิ่งไปชั่งน้ำหนักทุกวันนะเพราะมันไม่ลงอยู่แล้วไง
เออ ไม่ลงแน่นอน
แล้วมัน มันจะทำให้ท้อด้วย
เพราะช่วงไม้ใหม่เล่นหนักก็ไม่ได้
อืม อืมยิ่งท้อ
เล่นแป๊บเดียวก็จะเป็นลม
ยิ่งท้อก็ยิ่งอยากเลิกไง
อ่า
เออก็เหมือนกับว่าก็ในแหละเดือนสามบอกทุกคนตลอดว่าเดือนสามเดือนสามตลอด
ใช่ บอกบอกบอกประมาณนี้แล้วก็ซึ่งทำได้จริงด้วยที่ผ่านมา
เออหลัง ใช่ มันทำได้จริงนะ เออผมทำได้ก็ทำได้ทุกคนอ่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผม ทำคลิปให้ดูบ่อยๆครับถ้ามีเพื่อนก็เรียกเพื่อนมากดไลค์กด subscribe ด้วยนะ อ่ะ ไปละเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
Move, it was predicted, persistent, spoken into
เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักนะครับบางคนอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนัก หุ่นจะได้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือว่ามวลร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ